สวัสดีค่ะ ก็มา อยู่ในเรื่องสมดุลเคมีนะคะวันนี้นะ ซึ่งสมดุลเคมีเนี่ยเรื่องหลักๆที่เราต้องรู้อันนี้ครูก็ list หัวข้อมาที่เราต้องรู้มีอะไรบ้าง การเกิดสมดุล สมดุลไดนามิกนู่นนี่นะ สิ่งที่หนูต้องรู้แล้วก็ออกข้อสอบบ่อยเนี่ยมีหลักๆ คือในส่วนของการเปลี่ยนภาวะสมดุลตรงนี้นะดอกจันไว้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการคำนวณค่าคงที่สมดุล โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะไปในเรื่องที่เรารู้ว่ามันออกบ่อยๆ เราก็ต้อง มารู้พื้นฐานเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะได้ไปถึงในเนื้อหาตรงนั้นได้อย่างเข้าใจนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าสมดุลเคมีคืออะไร สมดุลเคมีเนี่ยหมายถึงในการเกิดปฏิกิริยาเคมีใดๆก็ตาม ถ้าหนูสังเกตนะมันจะมีลูกศรอยู่2แบบ คือลูกศรแบบไปทางเดียวกับลูกศรแบบไปกลับ กรณีของลูกศรไปทางเดียวเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ไม่อยู่ในภาวะสมดุล ไม่อยู่ในภาวะสมดุลแปลว่าเมื่อ A กับ B ทำปฏิกิริยากันแล้วได้ C หรือ D แล้วปฏิกิริยาเนี่ยมันจะหยุดเมื่อ A หรือ B ตัวใดตัวหนึ่งหมด นะคะ แต่สำหรับ สมการที่มีลูกศรไปกลับอย่างเงี้ยหมายถึงเมื่อ A กับ B ทำปฏิกิริยามาเป็น C กับ D และ C กับ D ก็สามารถย้อนกลับไปเป็น A กับ B ได้ ดังนั้นในกรณีเนี้ยในกรณีของสมการที่มีลูกศรไปกลับแบบเนี้ยหมายถึงว่ามันอยู่ในภาวะสมดุล หมายถึงว่าเรายังไม่รู้นะว่ามันสมดุลหรือเปล่า แต่ว่าหมายถึงว่าสมการปฏิกิริยาเนี่ยสามารถย้อนไปย้อนมาผลิตภัณฑ์ทั้ง4ชนิดจะไม่มีตัวใดหมดไปจากปฏิกิริยา นะคะ ซึ่งการเกิดสมดุลหลักๆนะก็จะมี4หัวข้อด้วยกัน ก็คือการเกิดเนี่ยการเกิดสมดุลต้องเกิดในระบบปิดเท่านั้น เกิดในระบบปิดแปลว่ามวลของสารเนี่ยยังคงอยู่เท่าเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมมุติผลิตภัณฑ์เกิดแก๊สใช่ไหม เกิดเป็นแก๊สอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นระบบเปิดแก๊ส ระเหยไป แสดงว่าแก๊สตัวเนี้ยมันก็ไม่สามารถจับกับสาร สมมติ C เป็นแก๊สใช่ไหม สมมุติ C เป็นแก๊ส แสดงว่าแก๊สมันก็ไม่สามารถทำปฏิกิริยากับตัวเนี้ยแล้วกลับมาเป็น A กับ B ได้ เพราะว่ามันระเหยไปแล้ว ดังนั้นการเกิดสมดุลต้องอยู่ในภาวะของระบบปิดเท่านั้นนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ ดังนั้นเมื่อเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ พวกตะกอนพวกนี้ก็หมดสิทธิ์ เพราะว่าเกิดตะกอนปุ๊บ มันก็คือกลายเป็นของแข็งไปแล้ว มันก็จะไม่สามารถย้อนกลับมาเกิดเป็นสารตั้งต้นได้นะคะ แล้วก็2กราฟ 2 ชนิดที่เราต้องทำความรู้จักดีๆ ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ อัตรานะ อัตราคือ R ใช่ไหมคะ อัตราของการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ ถ้าอันนี้ครูเขียนสมการจะเป็นแบบนี้ A บวก B C บวก D อันนี้คือ R1 คืออัตราไปข้างหน้า อันนี้คือ R2 อัตราย้อนกลับ แปลว่า A กับ B เนี่ยต้องมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่เท่ากัน โอเคไหมแต่ความหมายของเท่ากันตรงนี้กราฟฝั่งบนนะคะเป็นอัตรานะคะ ข้างล่างคือเวลาแปลว่าเมื่อเวลาผ่านไปอัตราทั้ง2ตัวเนี้ยมันจะต้องเท่ากันมันถึงอยู่ในภาวะสมดุลแต่ความเท่ากันนี้ไม่จำเป็นต้องเท่ากันแบบ อย่างละเท่ากันก็ได้นะอาจจะเป็นแบบ คือมันไม่จำเป็นต้องสมมาตรก็ได้อุ้ย มันไม่จำเป็นต้องสมมาตรก็ได้ โอเคป่ะแต่ว่ามันต้องเท่ากัน สมมุติว่ามันเท่า โอเค นะคะเขาจะไม่ใช้คำว่าคงที่นะอัตราตรงนี้เขาจะไม่ใช้คำว่าคงที่เขาใช้ว่าเท่ากับคือต้องเท่ากันทั้งเท่านั้นเพราะว่าถ้าสมมุติอัตราตรงนี้ไม่เท่ากันมีตัวใดตัวหนึ่งมากกว่าจะมีบางตัวเนี่ยที่จะหมดก่อนแล้วก็ไม่สามารถเกิดสมดุลในระบบได้นะข้อ4ค่ะอีกอันหนึ่งก็คือคุณสมบัติของระบบต้องคงที่แปลว่าอะไรสีกลิ่นรสความเข้มข้นต้องคงที่ นะคะใช้คำว่าคงที่คือไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้แต่ต้องคงที่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกกราฟหนึ่งที่หนูต้องรู้กราฟตรงนี้นะคืออัตราคือกราฟตรงนี้ต้องเท่า อัตราตรงนี้ต้องเท่ากันเป๊ะ โอเคไหมตรงนี้ต้องเท่ากันเป๊ะ ตรงนี้ต้องเท่ากันเป๊ะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ กราฟ แกน y เป็นความเข้มข้นความเข้มข้นแค่คงที่แต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้อาจจะคงที่แบบขนานกันคงที่แบบซ้อนกันหรือคงที่แบบเท่ากันก็ได้คือต้องคงที่หมายถึงว่าเมื่อเวลาผ่านไปความเข้มข้นของทั้งสองตัวต้องคงที่เมื่อความเข้มข้นคงที่แสดงว่ามันอยู่ในภาวะสมดุลแล้ว นะคะสมดุลไดนามิกคืออะไรมารู้จักกันนิดหน่อยสมดุลไดนามิกก็คือสมดุลที่มีการเปลี่ยนแปลง ไปแล้วก็กลับตลอดเวลาโดยไม่ได้หยุดนิ่ง นะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นสมการที่ไม่ได้อยู่ในภาวะสมดุลมันก็จะมีการหยุดเมื่อสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งหมดเนาะแต่ว่าในกรณีนี้ก็จะมีการเคลื่อนที่ไปกลับตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งตัวเร่งนะคะตัวเร่งกับภาวะสมดุลตัวเร่งเนี่ยมันถ้าใส่ตัวเร่งไปใน สมการหรือปฏิกิริยาที่ยังไม่สมดุลเนี่ยตัวเร่งจะช่วยเร่งให้เข้าสู่สมดุลเร็วขึ้น โอเคไหมเร่งหมายถึงเร่งทั้งขาไปแล้วก็ขากลับแสดงว่าจะทำให้อัตรามันคงที่เร็วขึ้นทำให้อัตรามันเท่ากันเร็วขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าเร่งให้ตัวใดตัวหนึ่งเกิดจนหมดโอเคไหมเร่งทั้งไปข้างหน้าและย้อนกลับให้เท่ากันแต่ถ้าระบบนั้นอยู่ในสมดุลอยู่แล้วการใส่ตัวเร่งไม่ได้มีผลอะไรการใส่ตัวเร่งไม่ได้มีผลอะไรต่อระบบ นะคะการเปลี่ยนภาวะสมดุลมี3ตัวที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนภาวะสมดุลก็คือความเข้มข้นความดันอุณหภูมิจริงๆที่เน้นสุดๆเนี่ยคืออุณหภูมิแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูอุณหภูมิเราก็ต้องดูความเข้มข้นกับความดันนิดหน่อยเนาะอันเนี้ยจริงๆ2ตัวเนี้ยดูยากก็ไม่ออกไม่ค่อยเยอะด้วยแต่ว่าก็ต้องรู้ไปเบื้องต้น นะคะอีกคนนึงของในเรื่องสมดุลเคมีที่เราไม่รู้จักไม่ได้ก็คือเลอชาตลีเยเลอชาตลีเยเขาบอกว่าถ้าระบบไหนที่เข้าสู่สมดุลแล้วอะแล้วถูกรบกวนด้วยสิ่งเหล่านี้ ระบบก็ต้องพยายามปรับสภาวะใหม่เพื่อให้มันสมดุลอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่มันปรับแล้วเนี่ย ความสมดุลหรือว่าระบบของมันก็จะไม่เหมือนเดิม นะ ทีนี้เราก็มาดูเวลามันเปลี่ยนภาวะสมดุลครูยกตัวอย่างให้มาเป็นสมการนี้ไฮโดรเจนบวกไอโอดีนได้ไฮโดรเจนไอโอไดด์ทีเนี้ยกราฟตรงนี้นะให้หนูเขียนเพิ่มไปครูจะให้หนูวาด2กรณีคือกรณีของเพิ่มความเข้มข้นของไฮโดรเจนกับลดความเข้มข้นไฮโดรเจนนะคะให้หนูวาดกราฟ โดยให้แนวนอนเป็นกราฟเวลา แนวตั้งเป็นกราฟความเข้มข้นของ3ตัว วงเล็บก้ามปูอย่างนี้แทนความเข้มข้นนะ ไฮโดรเจนไอโอดีน ไฮโดรเจนไอโอไดด์ อันนี้เหมือนกันแต่อันนี้เป็นของลดความเข้มข้นไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนะ ไอโอดีน ไฮโดรเจนไอโอไดด์คืออันเนี้ยเขาจะลดแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของไฮโดรเจนในตอนที่ มันสมดุลอยู่แล้วแสดงว่าเริ่มต้นเนี่ย ทั้ง3ตัวเนี่ยสมดุลกันอยู่แล้ว โอเคความสมดุลก็คือ ความข้นเนี่ยเท่าความเข้มข้นเนี่ยมาตรงๆเลยความข้นแบบคงที่อยู่แล้ว โอเคไหม หลังจากนั้น อันแรกนะอันแรกเขาบอกว่าเพิ่มไฮโดรเจนใช่ไหมเพิ่มไฮโดรเจนเวลาเพิ่มไฮโดรเจนหนูเพิ่มไปตรงๆเลยเพิ่มไฮโดรเจนเวลาเพิ่มไฮโดรเจนอะตรงนี้มีมากขึ้นอะแสดงว่าไอโอดีนมันต้องเป็นไงมันก็ต้องถูกใช้ไปเยอะขึ้นถูกต้องไหมดังนั้นปริมาณของไอโอดีนอะจะลดลง แต่ค่อยๆลดเพราะไฮโดรเจนค่อยๆใช้ โอเคไหมแล้วพอเพิ่มตรงนี้ปุ๊บอันนี้ลดใช่ไหมคะแต่ไฮโดรเจนกับไอโอดีนอะมันก็จะไปรวมกันใช่ไหมเกิดเป็น ไฮโดรเจนไอโอไดด์ดังนั้นพอเวลาเติมไปเนี่ยเติมไปตอนแรกเนี่ยเยอะเลยแล้วก็ค่อยๆลดลง ลดลงพอๆกันกับในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ไอโอดีนลดลงนี่แหละในขณะที่ ไฮโดรเจนไอโอไดด์เป็นไงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ใช่เพิ่มขึ้นธรรมดาด้วยนะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าของปริมาณ เนี่ยของปริมาณ2ตัวเนี่ยคือมวลมันเป็น2เท่าไงดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างนี้เลย โอเคไหมแล้วก็ เข้าสู่สมดุล โอเคตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็น2ส่วน ตรงนี้เราเพิ่มตรงนี้ลงไปสมดุลก็เลื่อนไปข้างหน้าเพิ่มตัวไหนสมดุลก็เลื่อนไปข้างหน้า ก็เกิดตัวนี้เยอะขึ้น โอเคในขณะที่ถ้าลดไฮโดรเจนนะลดไฮโดรเจนเกิดอะไรขึ้นลดไฮโดรเจน ลดต้องค่อยๆลดเพราะว่ามันค่อยๆเอาออกลดไฮโดรเจนพอลดไฮโดรเจนอะไรเพิ่ม ลดไฮโดรเจนแสดงว่าไฮโดรเจนกับไอโอดีนน่ะต้องเกิดปฏิกิริยากันใช่ไหมแต่ว่าสารตั้งต้นตัวนี้มันลดลงอ่ะแสดงว่าไอโอดีนที่มันต้องถูกไปเกิดปฏิกิริยากับไฮโดรเจนมันก็เหลือเยอะขึ้น นึกออกไหมหมายถึงตัวที่มันควรจะไปเกิดเนี่ยมันยังเหลืออยู่อันนี้ก็เยอะขึ้น โอเค อันนี้ลดมาแล้วก็โอเคขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตรงนี้ไฮโดรเจนไอโอไดด์น่าจะเป็นไง ลดลงใช่ไหมเพราะว่าสารตั้งต้นน้อยลงอันนี้ก็ ลดลง อันนี้ก็วาดไปตรงๆได้เลย อันนี้เหมือนแบบตอนแรกเอาออกฟลืบเดียว แต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนเหลืออยู่อะเนาะ ก็กราฟมันก็ประมาณนี้ มันไม่ได้แบบลดแล้วก็คงที่ไปเลย ก็จะประมาณนี้นะ สมดุลก็เลื่อนไปฝั่งนู้น คร่าวๆตรงนี้แค่ให้รู้ว่าถ้าลดอะไรเพิ่มอะไร ผลมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด ความเข้มข้นกับการเปลี่ยนภาวะสมดุลให้สมการมา อันดับแรกที่พวกเราต้องรู้ก็คือให้สมการมาใช่ไหม เติมไอออนของอะไร แสดงว่าเหมือนเพิ่มตัวนั้น ถ้าเพิ่มตัวนั้นสมดุล สมมุติถ้าเพิ่มฝั่งสารตั้งต้นอะสมดุลก็เลื่อนไปตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มีมากขึ้น มีมากขึ้นก็เกิดปฏิกิริยาดีขึ้น ก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์มากขึ้น เนาะ อันนี้นะ เรื่องนี้นะคะ หนูจะทำได้ดีต่อเมื่อหนูต้องไปจำตะกอน จำการเกิดตะกอน จำการละลาย ซะ แล้วก็จะทำได้ นะคะ อันดับแรกก็ดูก่อนว่าละลายหรือไม่ละลาย เพราะถ้าเติมตัวที่ไม่ละลายมาก็จะไม่มีผลต่อภาวะสมดุล เหมือนโยนก้อนหินลงไปในสารละลายอ่ะ มันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วอ่ะ โอเค ดังนั้นดูทีละอัน ตรงนี้ละลายไหม ไนเตรตละลายอยู่แล้วใช่ไหม ไนเตรตจับกับอะไรก็ละลาย ไนเตรตละลายได้ ดังนั้นเติมอันนี้ลงไป ก็เหมือนเติมไอออน3บวกลงไป เติมไอออน3บวกก็คือเติมตรงเนี้ย เหล็ก3บวกตรงนี้เพิ่ม สมดุลก็เลื่อนมาทางนี้ โอเคป่ะคะ ข้อ2แอมโมเนียมไอโอไดด์ แอมโมเนียมไอโอไดด์ตรงนี้ ไอโอไดด์มันก็คือไอตัวนี้ใช่ป่ะ มันไม่ใช่ไอห้อย2นะ ไอโอไดด์คือไอออนไอตรงนี้ เติมตรงนี้สมดุลก็ไปไง ไปทางขวา เติมตัวนี้ค่ะ เลดไนเตรต เลด เมอร์คิวรี อะไรนะ ซิลเวอร์ เมอร์คิวรี เลดจับหมู่7ตกตะกอนใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้จับหมู่7ตกตะกอน แสดงว่าจับไอโอดีนตกตะกอน จับไอโอดีนตกตะกอน แสดงว่า I อ่ะน้อยลง พอ I น้อยลง สมดุลก็ต้องปรับให้เลื่อนมาฝั่งนี้ให้มีไอออน I อ่ะมากขึ้น สมดุลเลื่อนมาฝั่งนี้ ต่อไปเติม ลิเธียมไอโอไดด์ ไอโอไดด์ก็คือตรงนี้ค่ะ เติมตัวนี้ฝั่งนี้มากขึ้น ก็เลื่อนมาฝั่งนี้ สมดุลก็เลื่อนไปทางขวา เหล็ก2บวก เติมเหล็ก2บวกเป็นไง เติมเหล็ก2บวกฝั่งนี้มากขึ้น ก็มาฝั่งนี้ เติมซิลเวอร์ไนเตรต ซิลเวอร์ไนเตรตเหมือนเดิม นี่ไง ซิลเวอร์เมอร์คิวรีเลตจับหมู่7ตกตะกอน จับหมู่7น้อยลง พอจับหมู่7น้อยลงปุ๊บ ฝั่งนี้น้อยลงใช่ไหม ตรงนี้น้อยลง สมดุลก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้เพื่อปรับให้มันเท่าเดิม เติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ค่ะ โพแทสเซียมไอโอไดด์ก็คือเติมไอโอไดด์ อันนี้มากขึ้นก็ต้องเลื่อนมาฝั่งขวา เหล็กไนเตรต ไอออน2บวก ดังนั้นเติมฝั่งนี้ก็สมดุลก็เลื่อนไปทางซ้าย โซเดียมคลอไรด์ไม่มีไอออนอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเดียมคลอไรด์ตรงนี้ ก็ไม่มีผล ซิลเวอร์คลอไรด์ ซิลเวอร์คลอไรด์ ซิลเวอร์จับหมู่7ตกตะกอน แสดงว่าตรงนี้เป็นตะกอนอยู่แล้ว ใส่ก้อนหินลงไปในสารละลายค่ะ ไม่มีผลอะไร เติมน้ำ ถ้าเติมน้ำอ่ะ เติมน้ำใช่ไหมสารละลายเจือจางลง อันนี้จดนะ สารละลายเจือจางลง แสดงว่าเมื่อสารละลายเจือจางลงอ่ะ ค่าคงที่สมดุลอ่ะ เปลี่ยน ต้องปรับ เดี๋ยวเราไปดูค่าคงที่สมดุลในคลิปต่อไปเนาะ คือให้เรารู้ว่าตอนนี้ถ้าเติมน้ำสารละลายมันเจือจางใช่ไหม พอสารละลายเจือจางเนี่ย สมดุลมันก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางโมลของสารที่มากกว่า เพื่อให้สารมีความเข้มข้นเยอะขึ้น ดังนั้นถ้าเติมน้ำเจือจาง สมดุลจะเคลื่อนที่ไปทางสารที่โมลมาก เพื่อให้มีความเข้มข้นเยอะ ฝั่งไหนโมลมาก อันนี้นะ 2 2 เป็น 4 อันนี้ 2 1 เป็น 3 ดังนั้นก็ต้องเคลื่อนที่ไปฝั่งซ้าย นี่ค่ะ ออกไซด์จับโลหะตกตะกอนใช่ไหม จับตรงเนี้ย จับโลหะ transition ตกตะกอน อันนี้เป็นตะกอนก้อนหิน ไม่มีผล โอเค ต่อไป การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นในสมการการละลาย เนาะ อันนี้ก็สมการการละลายก็คือหมายถึงตัวนี้นะ ละลายออกมาเป็นโพแทสเซียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนนะคะ ลองดูตัวแรก เติมน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ เติมน้ำก็ต้องไปยังไง เติมน้ำ เติมน้ำสมดุลเลื่อนไปทางไหน เติมน้ำในข้อนี้นะ ข้อเมื่อกี้ ข้อเนี้ยเติมน้ำเพราะว่ามันเป็นสมการความเข้มข้นทั่วไปใช่ไหม แต่ฝั่งเนี้ยเติมน้ำมันคือสมการการละลาย ดังนั้นยิ่งเติมน้ำยิ่งละลายดี โอเคไหมคะ อันนี้ครูเขียนผิดอ่ะ อันนี้ครูพิมพ์ผิด อันนี้ไม่มี เป็นแค่ KCl อันนี้แล้วก็โอเคป่ะ ดังนั้นยิ่งเติมน้ำยิ่งละลายดี ละลายดีก็เคลื่อนที่มาทางนี้ ซิลเวอร์ไนเตรต ซิลเวอร์ค่ะ จับอะไร จับหมู่7ตกตะกอนใช่ไหม จับหมู่7ตกตะกอน แสดงว่าพอฝั่งนี้น้อย สมดุลก็ต้องเคลื่อนที่มาฝั่งนี้ ต่อไป KClO3 มันก็คือ K ไอออน เติมฝั่งนี้ค่ะ สมดุลเลื่อนมาฝั่งซ้าย แอมโมเนียมไนเตรต ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรในสมการเลย อันนี้ไม่เกี่ยว ไฮโดรคลอริกค่ะ ก็คือคลอไรด์ไอออน ฝั่งนี้เยอะก็ต้องเลื่อนไปฝั่งซ้าย แอซิติกไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรเลย โพแทสเซียมไอโอไดด์ คือตรงนี้คือเติมสารตั้งต้นใช่ไหม พอเติมตรงนี้ไปอ่ะ เหมือนก็แบบโยนก้อนหินลงไปเพิ่ม แบบหมายถึงว่าโยนสารละลายลงไปอีกอ่ะ ซึ่งถ้ามันยังละลายไม่หมดอ่ะ โยนไปมันก็ตกตะกอนไว้อย่างนั้นนะ ก็ยังไม่ละลาย ดังนั้นก็ไม่มีผลอะไรต่อสมดุลนะคะ PbCl2 จำได้ไหม Silver Mercury Lead อันนี้ lead จับหมู่7ตกตะกอน แสดงว่าตรงนี้เป็นตะกอน เติมก้อนหินลงไป ไม่เกิดอะไรขึ้น เหมือนกันตัวนี้ Silver Mercury Lead ตัวนี้คือ Mercury จับหมู่7ตกตะกอน จับหมู่7ตกตะกอนน้อยลง สมดุลก็ต้องเลื่อนมาทางขวา เพื่อปรับให้มันเท่าเดิม อันนี้ค่ะ เหล็กนะ เหล็กตรงนี้ เติมอะไร เติม เอาอันนี้ก่อน เติมโพแทสเซียม เติมโพแทสเซียมฝั่งขวาเพิ่มมากขึ้นใช่ปะ ก็เลื่อนไปทางซ้าย โอเค ต่อไปการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นในสมการกรดเบสหนูต้องรู้ว่าไฮโดรเจนกับไฮโดรเนียมไอออนเป็นกรดไฮดรอกไซด์เป็นเบสใช่ไหมมีกรดแก่เบสแก่กรดแก่เบสแก่เป็นไงบ้างก็แตกตัวดี นำไฟฟ้าดี โอเคไหมเบสแก่เบสแก่ได้แก่อะไรบ้างโลหะหมู่1หมู่2ยกเว้นเบริลเลียมไฮดรอกไซด์นะคะ กรดแก่ก็มีอะไรบ้างเนี่ยไล่มาหมู่7ทั้งหมดนู่นนี่นั่น นะก็ให้ตารางมาอยากจะบอก3ตัวนี้ก่อน3ตัวนี้เป็นกรดไฮโดร3ตัวล่างเป็นกรด ออกซีกรดออกซีคือมี O โอเค เวลาพิจารณาสมการที่อยู่ในสภาพกรดเบสนะให้หนูดูว่าถ้าเติมกรดหรือเกลือที่เป็นกรด ก็เหมือนเติมกรดเหมือนเติมไฮโดรเจนไอออนถ้าเติมเบสหรือเกลือที่เป็นเบสก็เหมือนเติมไฮดรอกไซด์ไอออนเหมือนเติมเบสถ้าเติมเกลือที่มีไอออนเดียวกับสาร จะมีผลมากกว่าสภาพกรดเบส ดังนั้นอันเนี้ยที่หนูต้องรู้ก็คือความเป็นเกลือกรดเกลือเบส โอเคปะซึ่งเกลือกรดเกลือเบสจำได้ไหมมีอะไรบ้างถ้ายังจำไม่ได้นะคะ จำบางตัวถ้ายังไม่รู้หลักการนะจำบางตัวไปก่อนเกลือมี3อย่างคือเกลือกรดเกลือเบสเกลือกลางจดเพิ่ม เอาเกลือกลางก่อนเกลือกลางมีอะไรบ้าง เกลือกลางก็โซเดียมคลอไรด์ ลิเธียมโบรไมด์โพแทสเซียมไอโอไดด์ แคลเซียมไนเตรต แบเรียม คลอเรต โอเคไหมต่อไปเกลือกรด เกลือกรดมีอะไรบ้างเกลือกรดก็ อลูมิเนียมโบรไมด์ แอมโมเนียมคลอไรด์ ซิลเวอร์ไนเตรต ต่อไปเกลือเบสเกลือเบสมีอะไรบ้าง เกลือเบสก็มีลิเธียมฟลูออไรด์ โซเดียม อะซิเตต โพแทสเซียมไซยาไนด์ คือต้องดูว่าอะไรมันแบบ อะไรมันแรงกว่ามันก็เป็นแบบนั้นน่ะคือเกลือกลางอ่ะคือมันเป็นตัวแก่ทั้งคู่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเกลือกรดอย่างเงี้ยเกลือกรดก็คือมันเป็นกรดแก่เนี่ยกรด เนี่ยเห็นป่ะ โบรมีน เนี่ยมันคือตรงเนี้ย คลอรีน อะไรอะไนเตรตอะไรเงี้ยมันคือแรงใช่ไหมถ้าเป็นเกลือเบสหนูก็ดูดิความเป็นเบสเนี่ย ลิเธียม อะไรกันเนี่ยโซเดียมเห็นป่ะฝั่งซ้ายของตารางธาตุเป็นเบสฝั่งขวาเป็นกรดไซยาไนด์อะไรอย่างเงี้ย โพแทสเซียมไซยาไนด์เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นเบสนะฝั่งขวาเป็นกรด โอเคมาดู เติมอะไรสมดุลเลื่อนไปทางไหนบ้างตัวแรกให้สมการมาบอกสีด้วย เติมกรดซัลฟูริกก็คือเหมือนเติมกรดตัวนี้คือสัญลักษณ์กรดใช่ป่ะตัวนี้คือสัญลักษณ์เบสอันนี้น้ำอันนี้ไอออนใช่ไหมเติมกรดสมดุลเลื่อนทางนี้พอสมดุลเลื่อนทางนี้ ก็คือสารมาฝั่งเนี้ยเยอะ ดังนั้นสารละลายก็สีน้ำเงิน นงน้ำเงินเข้มขึ้นด้วย โอเค ต่อไปเติมตัวนี้ค่ะ โซเดียมคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนตนี่คืออะไร มีโซเดียมไง เกลือเบส เกลือเบส พอเติมเกลือเบสก็เหมือนเติมเบส เติมเบสคือตัวนี้ เนี่ยคือเกลือเบส อันนี้คือเบส อันนี้คือกรด กรดมีไฮโดรเจนมากกว่า สมดุลก็เลื่อนไปทางนี้ค่ะ สมดุลเลื่อนไปทางนี้ สารละลายก็สีแดง แอมโมเนียมคลอไรด์ แอมโมเนียมคลอไรด์ คลอไรด์ไง เกลือกรด กกนะ เกลือกรด พอเติมเกลือกรดก็เหมือนเติมกรด สมดุลก็เลื่อนทางนี้ สมดุลเลื่อนทางนี้ สารละลายก็สีน้ำเงิน นงน้ำเงิน เติมน้ำ เติมน้ำเนี่ยเราจะไม่คิดโมล เพราะว่ามันเป็น L อะ ตรงนี้มันเป็น L คือความเข้มข้นมันเท่าเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลื่อนมาทางนี้ ก็คือเหมือนเติมตรงเนี้ย แล้วก็เลื่อนมาฝั่งขวาเฉยๆ สารละลายก็สีแดง ต่อไป โพแทสเซียมไซยาเนต โพแทสเซียมไซยาเนต ตรงนี้เป็นเกลือเบส กบเกลือเบส เกลือเบสเหมือนเติมเบส สารละลายมาทางนี้ค่ะ สีแดง โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต กบอีกแล้ว เกลือเบส ใช่ไหม ไฮโดรเจนคาร์บอเนต เกลือเบสนะ เป็นยังไง เติมเกลือเบสก็คือนี้ เหมือนกัน สีแดง โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ เบสอีก เติมเบส ก็คือตรงนี้เหมือนกัน ดอดิ สีแดง แอมโมเนียมไนเตรต แอมโมเนียมไนเตรต ไนเตรตนะ กก เกลือกรด เกลือกรดก็เหมือนเติมกรด เลื่อนมาทางนี้ สมดุลเลื่อนมาทางนี้เป็นสีน้ำเงิน โซเดียม A A อันนี้ก็คือเหมือนเติมไอออน A เติมไอออน A ก็สมดุลเลื่อนทางนี้ โอเคปะ ได้สีน้ำเงิน โซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ้ย แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ก็เติมอะไรอะ แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ก็เหมือนเติม ฝั่งนี้ใช่ไหม มันเป็นไฮดรอกไซด์ มันคือเบสอะ ก็เลื่อนมาฝั่งนี้ก็สีแดง ต่อไปกรดตัวนี้กรดฟอร์มิกใช่ไหม เติมกรดก็ฝั่งนี้เลื่อนมาฝั่งซ้าย โอเค ก็จะได้สารละลายสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปอันนี้ข้างล่างก็เอาไว้จำนิดหน่อยเนาะ การทดสอบเหล็ก2บวกกับ3บวก คือถ้าเป็นไอออน2บวกเนี่ย ทดสอบกับตัวนี้ก็คืออ่านว่าอะไร โพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรต3นะ กับตัวนี้ข้างล่างก็เรียกว่าแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตนะคะ ก็จะได้สีแบบเนี้ย สีน้ำเงิน อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีแดง แดงเลือดนกนะคะ สีน้ำเงินสีแดงอันนี้ครูจำเหมือนว่ามันเป็นธงชาติ ส่วนข้างล่างสีน้ำตาลตรงนี้เขาไม่ค่อยทดสอบกัน เพราะว่าเหล็กเดิมมันก็สีน้ำตาลอยู่แล้ว โอเค ความดันก็จะมีผลต่อสมดุลในสภาวะแก๊สเท่านั้น นะคะสภาวะแก๊สเท่านั้นนะที่ความดันจะมีผลต่อสมดุลนะคะถ้าเพิ่มความดันสมดุลจะเลื่อนไปทางมวลน้อย เหมือนกับแบบพอเพิ่มความดันใช่ไหมมันอึดอัดมันก็ต้องหนีไปทางฝั่งที่มันมีน้อยๆโอเคปะถ้าลดความดันมันจะไปทางมวลมากลดความดันก็เหมือนแบบมันมีน้อยอยู่แล้วอะไปลดของมันอีกอะมันก็ต้องไปหาเพื่อนดีกว่าโอเคไหมประมาณนี้ดังนั้นถ้าระบบที่มีจำนวนมวลเท่ากันการเพิ่มหรือลดความดันจะไม่มีผลต่อระบบ นะคะลองมาดูข้อนี้ถ้าเพิ่มความดันสมดุลจะไปทางไหนหนูก็เอ๊ะมันเท่ากันหมดเลยก่อนพิจารณาเรื่องการเพิ่มความดันนะพิจารณาเฉพาะสภาวะแก๊สดังนั้นอันไหนที่ไม่ใช่แก๊สตัดทิ้งอันไหนที่ไม่ใช่แก๊สตัดทิ้งโอเคป่ะดังนั้นเมื่อเพิ่มความดันมันอึดอัดใช่ไหมมันอึดอัดมันก็ต้องหนีไปทางมวลน้อยอันนี้1อันนี้1อันนี้คือ2อันนี้คือ1โอเคไหมสมดุลก็เริ่มมันทางนี้ การลดความดันค่ะลดความดันก็คือมันมีน้อยอยู่แล้วไปเอาของมันออกอีกมันก็ไปหาเพื่อนดีกว่า หาเพื่อนก็มา ฝั่งนี้นะคะ ถ้าต้องการให้สมดุลเลื่อนไปข้างหน้า ถ้าต้องการให้สมดุลเลื่อนไปข้างหน้า นะต้องเพิ่มหรือลดความดันให้เลื่อนมาข้างหน้าก็คือต้องมาฝั่งมวลน้อยมาฝั่งมวลน้อยก็ต้องเป็นไง เพิ่มความดันเพื่อให้มันอึดอัดมันจะได้มาทางที่มีน้อยๆถ้าต้องการให้สมดุลย้อนกลับย้อนกลับคือฝั่งนี้ย้อนกลับ ย้อนกลับซึ่งฝั่งย้อนกลับเนี่ยมวลมากมวลมากเราก็ต้องลดความดันให้มันเหงาให้มันไปหาเพื่อน โอเคไหมซึ่งการเพิ่มความดันของระบบโดยการเติมแก๊สที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะ จะไม่ได้มีผลต่อภาวะสมดุลมันแค่เพิ่มความดันของความดันรวมของระบบแต่ว่าไม่ได้ทำให้สมดุลเปลี่ยนเนาะเช่น อันนี้ ครูยกตัวอย่างนะอันนี้แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นของแข็งใช่ป่ะไม่นับอันนี้ไม่นับจะพิจารณาแค่คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเติมแก๊สฮีเลียมลงไปครูมีภาชนะ2ภาชนะ สมมติตรงนี้มีฮีเลียมอยู่แล้วโอเคป่ะจุดๆนี้คือฮีเลียมแล้วครูบอกว่าครูมีภาชนะ มีฮีเลียมอ่ะ10โมลเท่ากัน10เม็ดเท่ากันแล้วครูให้ สามเหลี่ยมอันเนี้ยแทนฮีเลียมอ๋อเมื่อกี้คือคาร์บอนไดออกไซด์นะให้สามเหลี่ยมอันเนี้ยแทนฮีเลียมครูก็เติมลงไป ถามว่าแล้วยังไงอ่ะความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เปลี่ยนปะ ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เปลี่ยนมันก็ยังมีความเข้มข้นเท่าเดิมอ่ะเพียงแต่ความดันรวมของระบบมันเปลี่ยนเท่านั้น นะคะเห็นปะความเข้มข้นไม่เปลี่ยนจึงไม่ได้ถ้าความเข้มข้นไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ได้มีผลต่อภาวะสมดุล นะโอเคแล้วก็อันสุดท้ายอุณหภูมิกับภาวะสมดุลนะคะอุณหภูมิอันนี้ดอกจันไว้เลยอันนี้เยอะมากๆแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยมาก ถ้าสมดุลจะเคลื่อนที่ไปทางไหนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นดูดหรือคาย ดูดหรือคายอุ้ยดูดหรือคายดูยังไงดูดปกติสมมุติเราดูดชาเขียวอย่างเงี้ยดูดชาเขียวแปลว่าเราชอบชาเขียวไหม เราชอบชาเขียวใช่ป่ะแสดงว่าถ้าเราชอบชาเขียวเราดูดชาเขียวเราชอบชาเขียวแสดงว่าดูดความร้อนแสดงว่าเป็นไงแสดงว่าชอบความร้อน ชอบความร้อนแสดงว่าถ้าให้ความร้อนมากๆ ปฏิกิริยาก็เกิดดี happy โอเคไหม ถ้าคาย คายคือไม่ชอบ คายคือแบบกินอะไรแล้วคายออกมาเงี้ย ก็คือไม่ชอบ แสดงว่าคายความร้อนก็คือไม่ชอบความร้อน ไม่ชอบความร้อนก็คือชอบเย็นๆ โอเคไหม อันนี้ก็คือในสมการถ้าเขาจะเขียนการดูดหรือคายความร้อนอ่ะ เขาจะเขียนมาแบบนี้ได้ เขียนบอกมาเลยตรงๆ ดูดคาย หรือไม่ก็บวก heat บวกก็คือดูดความร้อน ลบก็คือคาย ถ้าบวก heat ฝั่งนี้ก็คือดูด แต่ถ้าลบ heat ใช่ไหม ลบ heat ก็หมายถึงถ้าย้ายสมการอะมาบวกฝั่งเนี้ย มันก็คือคายความร้อน โอเคไหม หรือ delta H เป็นบวก ก็คือดูด delta H เป็นลบ ก็คือคาย นะคะ โอเค ลองดูตัวอย่างอันนี้ delta H 20 จูล 20 กิโลจูล แสดงว่าเป็นบวก เป็นบวก แสดงว่าเป็นไง ดูดใช่ไหม หรือหนูเขียนแบบนี้ก็ได้ บวก 20 กิโลจูลฝั่งเนี้ย แสดงว่ามันดูดความร้อน มันชอบความร้อนใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิของมัน มันชอบ มันชอบ มันก็ยิ่งไปเร็วเลย มันก็ยิ่งเกิดปฏิกิริยาเร็วเลย ก็เลื่อนมาทางนี้ ลดอุณหภูมิ มันชอบความร้อน แต่แบบ ไปลดความร้อนของมันน่ะ มันก็ไม่พอใจ มันก็ไม่ไปไหน มันก็ อยู่ของมันอย่างเงี้ย เผลอๆมันก็เนี่ยย้อนกลับมาด้วย นะ อันนี้ล่ะ บวก 20 กิโลจูล บวก 20 กิโลจูลตรงนี้หมายถึงว่ามันคายออกมา 20 กิโลจูลนะ เนี่ยหมายถึงบวก 20 กิโลจูลตรงนี้ แสดงว่ามันคายความร้อนคือมันไม่ชอบความร้อนใช่ไหมคะ เมื่อมันไม่ชอบความร้อนไปเพิ่มความร้อนของให้มันน่ะ มันยิ่งไม่ happy เลย ไม่ happy มันก็งอนย้อนกลับถอยกลับเลย แต่ถ้ามันคายความร้อน คือมันชอบเย็นๆ แล้วไปลดอุณหภูมิให้มันเย็นๆ มัน happy happy มันก็พร้อมจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า นะ โอเค วันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปจ้า